ตื่นเต้นอะ คนละ200 บาท
นี่เหรอ สวยนะข้างในอ่ะ
ฮัลโหลทุกคน เดี๋ยวมีที่ฝากล็อกเกอร์นะ เราต้องไปกับทัวร์ถ้าเข้าบริเวณตัวบ้าน ทัวร์ภาษา มีภาษาอังกฤษ จีน ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น
Bonjour
ญี่ปุ่น แต่ของเราเราจะไป
Wanna
wanna speak English
speak Franc
<laughs> ฝรั่งเศส
Franc Bonjour ฟรองดู
ลองดูลองดู ของเราทัวร์เริ่มบ่าย 3นะคะเดี๋ยวเราจะไปอีก8 นาที
ฮะ กี่โมงอ่ะ อ๋อ อีก15ดิ
เหรอ เออ
เอาไปเก็บได้ที่ไหนวะ
ที่ล็อกเกอร์ ทัวร์เริ่มที่ล็อกเกอร์เลย ถามพี่เขาบอกว่า ถามว่า อย่างนี้คือคนเยอะหรือคนน้อย เขาบอกว่า กำลังดีค่ะ <laughs> แต่จริงๆก็คนเยอะกว่านี้
กำลังดี เยอะดี
ตอนนี้
ไปทานขนมไหม
เราอยู่ในบริเวณของ Jim Thomson Museum แล้ว ร่มรื่นมากนะคะทุกคน ร่มรื่นมาก